ขนมแม่ก็ให้กินแล้ว เห็นไหมเลียปากกันแผลบๆทั้งพี่ทั้งน้องเห็นปะอ่ะขนมค่าแม่ปิดร้านก็ได้ไปละนี่ก็รอขนมป้าใช่ปะใช่ไหมคะใช่ไหมรอขนมป้าใช่ปะอืมจิ๋วว่ะจิ๋วว่ะจิ๋วจิ๋วหลิวจิ๋วหลิวอ่ะขนมทิพย์อ่ะขนมทิพย์ขนมทิพย์อ่ะอ่ะอ่ะพี่เพลิร์นอ่ะพี่เพลิร์นกินขนมทิพย์กินขนมทิพย์มาแล้วจิ๋วหลิวไม่ไปนอนรอป้าตรงประตูเหรอไม่ไปนอนรอป้าตรงประตูเหรอฮะฮะจิ๋วหลิวเนี่ยแค่ไหนแค่พี่ตาหน่อยเออฮะนอนปะนอนอะเกาเกาเกานอนนอนนะนอนนะแม่ก็นอนแล้วนะเออเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนอนตรงเนี้ยพี่เพลินก็นี่ค่ะที่ประจำเขาเขาได้มีเวลาส่วนตัวเขานิดนึงอ่ะพี่จิ๋วอะพี่จิ๋วก็นอนจิ๋วอะไม่จิ๋วแล้วนะทุกคนนะตัวแน่นตึบอะเนี่ยไม่รู้วันที่สิบสี่เนี่ยพี่หมอนัดเนี่ยพี่หมอเบนซ์นัดเนี่ยพี่ทองหล่อเนี่ยน้ำหนักจะขึ้นเกินป่ะพี่หมอจะบ่นแม่ไหมแม่ก็ให้อาหารเท่าเดิมให้อกไก่เท่าเดิมให้ไข่ต้มเท่าเดิมเนี่ยมันมันมันโตเอาโตเอาอ่ะฮะมันโตเอาโตเอาอ่ะมันโตเอาโตเอาอ่ะอ่ะอ่ะไหนดูอ่ะดูดนมดูดนมอ่ะดูดนิ้วแล้วก็นอนอ่ะอ่ะอ่ะดูดนิ้วดูดนิ้วอ่ะดูดนิ้ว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 อืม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 อ่ะนอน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 นะนอนรอป๊ามาโอเคโอเคโอเคเออลุมกันเลยหลับกันรอดูหางดูหางหลับกับแม่จิ๋วอ่ะเออต้อนรับป๊าเตรียมอาบน้ำนอนไปนะรู้ไหมคะพี่เพลิร์นมาให้แม่หอมหน่อยเห็นไหมรู้เรื่องที่สุดเลยอ่ะอ่ะแล้วไปให้ป๊าหอมด้วยอ่ะไปให้ป๊าหอมไปให้ป๊าหอมอ่ะไปให้ป๊าหอมให้ป๊าหอม <laughs> ให้ป๊าหอมก่อนแล้วจิ๋วให้แม่หอมหรือเปล่า <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะป๊าให้เขาชิ้นหนึ่งไปเขาจะได้หน้าตาสดใสหน่อยไปแม่อนุญาตไปขนมอยู่ตรงไหนไม่ได้นะยังไม่ได้แกะลูกบิสกิตยังไม่ได้แกะเอาบนโต๊ะนู่นอ่ะ <laughs> กระดูกกระดูกป๊าจับสิขนมกระลูกกระดูกเออไปเอาไก่อบนู่นมันมีแท่งเดียวอย่าก็แย่งกันไปอาจิ๋วไม่กินเหรอลูกเอ้าตะลึงงึงตึงกินกินแล้วก็นอนเร็ว ห่างจิ๋วมันสวยมากอ่ะ เออ ดูให้เสร็จเสร็จ เออเดี๋ยวเขาก็ออกมาให้อีกรอบเอาไปไปนอนไปนอนค่ะ ทุกคนนอนนะคะ นอนนะคะ ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย